สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้มาเจอกันอีกแล้วนะคะ ในวิชานาฏศิลป์ไทยค่ะ วันนี้นะคะครูเปิ้ลมีเพลงอีกหนึ่งเพลงค่ะ เป็นครั้งสุดท้ายแล้วนะคะในของเทอมที่2นี้นะคะ เพลงนี้วันนี้ครูเปิ้ลจะพาเด็กๆมารำกันค่ะ แต่รำในเพลงนี้จะเป็นจังหวะ สนุกสนุกค่ะ เป็นเพลงทำนองทางภาคอีสานนะคะเด็กๆค่ะ วันนี้ครูเปิ้ลจะสอนเด็กๆชื่อว่าเพลงว่าเซิ้งท่ารำค่ะ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้วนะคะ เดี๋ยวให้เด็กไปฟังเพลงกันก่อนได้เลยค่ะ
ปะทูนปะทูนปะทูนทูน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  จีบง่ายแล้วมาจีบคอมเมื่อพวกเราจงจำท่ารำของไทยหงายมือจีบม้วนออกไป หงายมือจีบม้วนออกไปตั้งวงหน้าไว้จีบลงส่งหลังปะทูนปะทูนปะทูนทูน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  จีบง่ายแล้วมาจีบคอมพวกเราจงจำท่ารำของไทยหงายมือจีบม้วนออกไป หงายมือจีบม้วนออกไปตั้งวงหน้าไว้จีบลงส่งหลังปะทูนปะทูนปะทูนทูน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 
ค่ะเด็กๆค่ะเมื่อกี้เด็กได้ ฟังเนื้อเพลงแล้วใช่ไหมคะ จะเป็นจังหวะทำนองเร็วนิดนึงนะคะลูกนะคะเซิงนะคะการรำเซิงจังหวะมันจะเร็วนะคะ ก่อนที่ เราจะไปรำพร้อมๆกันเดี๋ยวครูเปิ้ลสาธิตท่ารำให้เด็กๆดูก่อนนะคะ ในเพลงเซิงท่ารำนะคะ เพลงเขาจะขึ้นว่าปะโทนปะโทนปะโทนโทนปะโทนปะโทนปะโทนโทน จังหวะนี้นะคะครูเปิ้ลให้เด็กย่ำเท้าค่ะเหมือนเพลง นกเขาเห็นไหมคะเราจะย่ำเท้าจังหวะปะโทนปะโทนปะโทนโทนปะโทนปะโทนปะโทนโทน เราจะเขย่งเท้านิดหนึ่งลูกคนอีสานนะคะ ภาคอีสานเขาเวลาเขารำเขาจะเขย่งเท้าลูกสูงๆสะดุ้งตัวขึ้น ต่อไปเนื้อเพลงว่าจีบหงายแล้วมาจีบคว่ำทำตรงตัวเลยค่ะจีบหงาย เห็นไหมคะนิ้วโป้งกับนิ้วชี้นะคะจีบหงายแล้วมาจีบคว่ำ เห็นไหมคะ พวกเราจงจำท่ารำของไทย หงายมือ จีบม้วนออกไป หงายมือจีบม้วนออกไป ตั้งวงหน้าไว้เลื่อนมือมาไว้ข้างหน้าลูก จีบลงส่งหลัง เห็นไหมคะเด็กๆเห็นไหมคะ จีบส่งหลังของเราจีบไปให้ตึงนะคะกรีดนิ้วออกให้หมดหักข้อมือ เป็นไงบ้างคะท่ายากไหมคะ มันเป็นเพลงจังหวะเร็วแต่เพลงมันสั้นไม่ยาวมากนะคะ ถ้าเด็กทำท่าได้แล้ว เดี๋ยวเรามาปฏิบัติเข้ากับเพลงพร้อมกับครูเปิ้ลได้เลยค่ะ
จีบง่ายแล้วมาจีบความเมื่อพวกเราจงจำท่ารำของไทยหงายมือจีบม้วนออกไป หงายมือจีบม้วนออกไปตั้งวงหน้าไว้จีบลงส่งหลังปะทูนปะทูนปะทูนทูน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  จีบง่ายแล้วมาจีบคอมพวกเราจงจำท่ารำของไทยหงายมือจีบม้วนออกไป หงายมือจีบม้วนออกไปตั้งวงหน้าไว้จีบลงส่งหลังปะทูนปะทูนปะทูนทูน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 
ค่ะเป็นยังไงบ้างคะเด็กๆคะเพลงเซิ้งท่ารำมีจังหวะที่สนุกใช่ไหมคะ มีจังหวะที่สนุกนะคะ เด็กๆอย่าลืมครูเปิ้ลส่งคลิปไปนะคะ เด็กๆพยายามทำนะคะ จีบหงาย จีบคว่ำเห็นไหมคะ ตั้งวงหน้า จีบส่งหลังง่ายๆเลยลูก เด็กๆอย่าลืมดูคลิปก่อนนะคะ ก่อนที่เราจะเข้าซูมกันนะคะ เดี๋ยวสัปดาห์ที่เข้าซูมสุดท้ายครูเปิ้ลจะดูการ พัฒนาของเด็กๆนะคะ จะประเมินเด็กๆ การเคลื่อนไหวร่างกายของเด็กๆ การฟังคำสั่งเวลาที่คุณครูให้ทำท่าไหนทำได้หรือเปล่า นะคะครูเปิ้ลฝากเด็กๆให้ดูคลิปไว้นะคะ แล้วเดี๋ยวเราเจอกันในซูมนะลูกนะ วันนี้ไว้เท่านี้นะคะ บ๊ายบายค่ะ